นี่เหรียญในตำนาน
ยอดนิยมตลอดกาล
ดูให้เป็นงานแกะบล็อกสด ดูผิวให้ตรงยุค และที่สำคัญ ข้างหลังมี จัดให้แบบ เข้าใจง่ายก่อน
เห็นเหรียญเจ้าฟ้าแล้วนึกถึงพี่ทวีเลย
เอาจริงอะ ทองแดงเนี่ยหายากกว่าเงินกว่าทองแดง
หายากกว่า
หายากกว่าเงินกว่าปากกา
ใช่ มีน้อย
มันจะเข้าตำราวัดหนังที่แพงกว่าเงินอะ
อืม
เพิ่งจะเจอเหรียญแรกผมพูดเลยเรื่องนี้
ไอโอบอกเพิ่งจะเจอเหรียญแรก
เจอแต่
อืม
อาปากก้ากาเงิน
งามจริง
อ่าเจอแต่ปากกากับเงิน
ปูเอี่ยมวัดเมืองเตก
แล้วก็แล้วก็แล้วก็จริงนะเหรียญนี้เสกหมดพระเจ้าของเหรียญเบญจภาคีเสกเหรียญนี้หมด
อ๋อ
รวมถึงปู่เข็มพ่อห้องปู่เทียนปากไก่พ่อยอดสูง
โอ้ รวมเกจิอาจารย์ เสกเลยพี่
พี่พี่ทวีมายังวันนี้
เอานี้เรื่องจริงนะเผลอๆเนี่ย ต้องแพงกว่าเงินจะเข้าตำราเหรียญวัดหนังจะเข้าตำราเหรียญหลวงพ่อโสธรเลยว่าทองแดงน่ะทำน้อยกว่าเงิน
อืม
นี่ ชิง แล้วเป็นทองแดงกระไหลทองด้วยเราเราเราเจอแต่เงินกับปากก้านะ
สองนาทีครับ
เออ
อาจารย์ต้องเก็บไว้ให้พี่ทวี
เนี่ยถ้าเกิดว่า คู่กันคู่บุญ พี่ทวีต้องอยู่
อ่า
แล้วบอกเลยนะว่าเนี่ย ถ้าไม่เห็นเหรียญเนี้ยจะคิดจะไม่มีทองแดงด้วย
เออจริงคือไม่มีทองแดง เรื่องแค่กระยาปากกา
แล้วเหรียญเนี้ยต้องแพงกว่าเงินหลายเท่า
ใช่ พิเศษไง
ใช่แล้วเป็นห่วงเชื่อม
อืม
ปกติเจาะในตัว
อืมเออใช่
และกระไหลทองนี่
สมัยก่อนใคร
โบราณเลย
เออในทองเดิมๆเลย อือเพิ่งเคยเห็นนี้นะครับสวยสะดุดตาจริงๆประมูลนะพี่
สองนาที โหรายการนี้จี๊ดแน่
สองนาทีครับรายการนี้ มาที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
นี่เอาจริงนะใครจะใครถ้าไม่เห็นเหรียญนี้ในวันนี้บันทึกในไลฟ์ไว้เลยนะ นึกว่ามีแต่เนื้อเงิน กับอัปปากาสุดแล้ว
มาที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
กระไหลเดียวกับพ่อหัวพ่อฟักพ่อม่วงวัดหนังเลยกระไหลเดียวกันเลย
ใช่ อยู่ที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้าย
อุบลา เหรียญนี้มีทองแดงกระไหลทองโอ
อะไรเหมือนพ่อฟักวัดบ้านโป่งอ่า
อืม
กระไหลร้อยกว่าปีครับ
อยู่ที่หมื่นเจ็ดนะครับราคาสุดท้าย
อ่า พี่โอคุณเชียร์พี่เชียร์พี่นัทนะพี่นัทน่าเก็บนะพี่
เพราะวันนี้คือเห็นเหรียญแรกในประเทศ
ครับน่าเก็บจริงพี่นัท
ประเด็นคือเป็นเหรียญแรกในประเทศครับ
ห้าหมื่นยังไม่แพงเลยปูเอี่ยมวัดหนังเซก
เนี่ยเข้าตำราเหรียญปู่เอี่ยมวัดดังหลวงพ่อโสธรหกศูนย์เลยทองแดงแพงกว่าเงิน
ใช่ อยู่ที่หนึ่งหมื่นแปดพันบาทมาที่หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้เหรียญนี้ประเมินค่าหมื่นกว่าบาทนี้เท่ากับพระใหม่ๆถ้าพลาดเหรียญนี้คือไม่รู้ว่าจะลอยกี่สิบปีครับ
มาที่หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยบาทมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทแล้วหนึ่งแปดเก้าไม่ทันอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
อันเนี้ยเก็บเหรียญเดียวเนี่ยสยบทุกเหรียญ
มาที่หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยบาทที่พี่ณัฐวุฒิครับ ราคาสุดท้ายอยู่ที่พี่ณัฐวุฒิมาที่สองหมื่นบาทมาที่เอ้ยมาที่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยมาที่สองหมื่นสามร้อยบาท มาที่สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาท
เหรียญนี้นะตัดลงคลิปไว้ด้วยนะเหรียญเนี้ยตีทองแดงเผื่อเหรียญเดียว
อืม
เพราะว่าถ้าตีมาเนี่ย แล้ว นะอยากทำเป็นเงิน
อืมอืม
ก็อันเนี้ยคือเป็นที่ตีมาครั้งแรก เห็นป่ะเลยเชื่อมห่วง
นี่
ปกติเจาะหู
ปรากฏตัวแล้วปรากฏตัวแล้ว
ฮะ
พี่จะปรากฏตัวแล้ว
พี่ทวีปรากฏตัวแล้ว
โอ้โห ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาทท้วนโอ้โหคุณอามาสองหมื่นหนึ่งพันไม่ทันครับ
โอ้นี่ โหพี่ทวีต้องมาใช่ไหมฮะ
ใช่ พี่
แต่บางทีถ้าพี่ทวีเข้าช้ามันก็จะรันดีเลย
พี่นัทใส่ราคาใจเดียวกันเลยอาจารย์ครับดีมาครับ
เหรียญเนี่ยนะให้ห้าหมื่นก็ไม่ไปเอาเรื่องจริงเพราะถ้าพูดถึงเหรียญที่ปู่เอี่ยมวัดหนังเสก
ใช่
เพราะกันเสกปู่สุขเสก
โอ้โห
ปู่เผือกวัดทองนพคุณเสกปู่รอดสามไถ
อืม
ปู่เข็มวัดม่วงพ่อห้องช่องลมปู่เทียนป่าไก่พ่อยอดสูงพ่ออัวประหลัดเกตวัดตานามารินพ่อบ่ายช่องลมเหรียญนี้เลย
ลองเอาราคาเหรียญรุ่นแรกของแต่ละหลวงพ่อมารวมกันนี่เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะ
ผมขอ ผมขออนุญาตให้พี่ทวีได้ไหมครับพี่ณัฐวุฒิ
อ่ะ
อ่ะ
โอ้โห
ก็ สวยงาม
ใช่
เพราะท่านเป็นเจ้ากรมอยู่แล้ว
เพราะพี่วีเป็นเจ้ากรมไง
อ่า โอ้โหสุดยอดครับพี่ณัฐน่ารักมากๆ
นี่
สุดยอดเลยครับพี่ณัฐวุฒิ
เพราะเวลาพอผมจะไปทำหนังสือได้ไปหาที่พี่ทวีท่านเดียว
ท่านสะสมเป็นหลักน่าจะรวมไว้ที่ท่านพี่ณัฐวุฒิ
สุดยอดครับ
ใจสปอร์ตสุดๆครับพี่นัทอ่าโอ้โห
นี่เหรียญเนี้ยนะเป็นเหรียญที่เผลอๆตีแค่ไม่เกินสามเหรียญ
ใช่
เหมือนเหรียญพ่อห้องช่องลมอ่ะที่อยู่ที่พี่ปุ๋ยวรจักรอ่ะ เป็นเหรียญที่ตีเหรียญเดียว
เชียร์ท่านจริงครับพี่ณัฐวุฒิบอกหัวใจใหญ่กว่าตับอ่า เยี่ยมทุกท่านพี่มีนอบอุ่นครับครอบครัวสันขวาน
นี่ เพราะว่าถ้าเหรียญเนี้ยไม่ได้อยู่กับพี่ทวีก็เสียดายเพราะพี่ทวีมีครบทุกทุกอย่างเลย ที่เป็นเหรียญนะเจ้าฟ้าปนุรังสี
อยากให้อาจารย์ประมูลวัดกลางครับผมไม่เห็นการประมูลนานมากแล้ว
ผมประมูลไม่ได้หรอกเพราะผมเป็นคนคลั่งไคล้มากผมซื้อสมเด็จทั้งประเทศแต่สมเด็จราชบุรีบ้านผมผมกลับไม่ค่อยเจอเลย
ใช่ ปูยิ้มไปไหนแล้วอ่าเดี๋ยวรอสักครู่ครับรักใจพี่ณัฐวุฒิเลยโอ้โห
เกินคำบรรยายเหรียญเนี้ยจะเป็นเหรียญที่มีค่าที่สุดในเหรียญ อันนี้เลยนะผมจะบอกให้ นะอะไรไหมพอเราตีไปเหรียญแรกไม่เจาะหูด้วย
ใช่
ทำห่วงเชื่อม
ให้คุณอาทวีในราคา สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย เท่าพี่ณัฐวุฒินะเบ้
ครับผมพี่ทวีไม่มีปัญหาหรอกสองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยอ่ะ
ครับ ใช่โอ้สุดยอดเลยครับพี่นะ
เนี่ยฮะ ส่องดูเหรียญนี้กัน ก่อนจะผ่านไป
ค้างเลื่อยเหรอครับอาจารย์
เนี่ยลงตะไบเป็นเหรียญตีกระบอก
ลงตะไบ เป็นเหรียญตีกระบอกอ๋อ ตีกระบอกแล้วก็ลงตะไบไป
ใช่
อืม นั่นปลาไหลบอกแล้วเราชาวสันควานะหัวใจใหญ่ฟาตับนับถือครับนับถือ พี่พงเพชรวัยวัฒน์ปูสุขคุกรักด้วยนะครับอาจารย์
เห็นไหมและกระไหลแบบนี้คือกระไหลเหรียญจะเป็นปูเอี่ยมพ่อวัว ต้องกระไหลนี้ ชินราชแบ่งกี่โมงอ่ะมาเหรียญที่ทุกคนรอคอยผมรู้ละ นะเหรียญชินราช นะวัดใหญ่พิษณุโลก
อาจารย์ อาจารย์จะจัดสร้างพระ อีกผมรอเลยครับ
ไม่หรอกครับนะฮะ เพราะว่า ผมรวมมวลสารไว้อะ
อืม
ถ้าถ้าทำอะก็คือทำไม่ใช้เฉพาะในสันขวาน
ใช่
เผลอๆเนี่ยไม่เกินสองร้อยองค์หรอก
อืมอืม
เพราะผงอะมีน้อย
ใช่ รอครับรอชมครับพี่โอ๊ตดูง่ายมากแกร่งมาก
ใช่อ่ะเหรียญพระพุทธชินราช วัดใหญ่พิษณุโลก สองสี่เจ็ดสาม
สองสี่เจ็ดสามนะครับอ่าไม่
อ้าวสองนาที
สองนาทีนะครับรายการนี้
นะฮะสองสี่เจ็ดสาม ก็ ก็อยู่ในช่วงปีเดียวกับเหรียญพระแท่นเหรียญปูบุญนั่นแหละ
ใช่ รอคำว่าเริ่มขึ้นสักครู่นะครับเหรียญนี้คุณค่าไม่ต่างจากเบญจภาคีพระพุทธ แขวนองค์เดียวคุ้มครองได้ทั้งบ้านจริงๆ พุทธชินราชพระแห่งชัยชนะ แท้แบบไม่ต้องส่องกล้อง
อ้าวสองนาที
หลักแสนครับอาจารย์เหรียญนี้
นะหลักแสนทั้งสิ้นนะ
มาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาท เวลาเดินแล้ว เหรียญนี้เราได้เห็นวิธีการสร้างในยุคเก่าจริงๆอยู่ที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
ร้านนั่งเตียนเซ้งก็จะเป็นงานแกะเดียวกับ พ่อพ่อเท่าอินเทวดา
ใช่
ลายมือเดียวกันเด็กกับลายมือแกะเหรียญพ่อเท่าอินอ่ะไม่เชื่อไปเอามาดูดิ
มาที่สองหมื่นบาทครับมาที่สองหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
ขออนุญาตหาเหรียญพ่อเท่าอินเทวดาแป๊บ นะฮะอ่ะไม่เชื่อคุณไปดูเหรียญพ่อเท่าอินเทวดานะ
มาที่สองหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันบาทแล้ว
ไอ้ผมก็ซ่าคุณดูดิ ลายมือที่แกะลายมือเดียวกันเด๊ะ
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
เอาเหรียญ
อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทแล้ว
นี่ คุณดูนะลายมือที่แกะแต่ลายมือเดียวกันเด๊ะ
โอ้โห
นี่ สองสี่เจ็ดสาม
อืม
อย่าอิตินะลายมือเดียวกันเลย
อืม
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
อันนี้เต่าปูหลิวปีสามหกเหรอครับพ่อ
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
พ่อคุณแม่คุณเลย แล้วเหรียญนี้สวยแบบไม่ได้ใช้เลย
โอ้โห อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้าย สวยแชมป์เลยครับอาจารย์เหรียญนี้ อยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
เหรียญแบบนี้ไม่มีราคากลาง
โอ้โห
ไม่มีราคากลางเลยแล้วเป็นเหรียญที่สวยแทบไม่ได้ใช้เลย
ราคาถูกกว่าที่อื่นเยอะเลย
ที่อื่นไม่มีของหรอกเดี๋ยวบอกให้
มาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทที่พี่มีนครับราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นหกพันบาทแล้ว
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือใครใครก็ช่วยผมไม่ได้แล้วรายการนี้
มาที่สองหมื่นหกพันบาทครับ โอ้โห อยู่ที่สองหมื่นหกพันบาทครับ อยู่ที่สองหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้ายปิด ไปแล้ว
เหรียญพระพุทธชินราชวัดใหญ่สองสี่เจ็ดสาม
ปิดไปที่พี่ โอ้โห ปิดไปที่พี่พีละพันนะครับสองหมื่นหกพันบาท ทวน
พูดได้คำเดียว ยอม นะ
เหลืออย่างนี้แล้ว
พูดได้เดียวเลยยอม งานเดียวกับวันแรกขิงเลยไหม ช้างแกะเดียวกับเหรียญวันแรกขิงไหม
อือหือ
เนี่ยลายมือเดียวกับแกะในเหรียญ นะฮะ พ่อพ่ออินเทวดาเลย
ขอบคุณครับพี่วีรพันธ์ อยากได้วัดกลางขอบคุณครับอาจารย์ที่สร้างเพจดีๆขึ้นมาทำให้ผมรู้จักพระเครื่องเล่นเป็นและตอนนี้ยังเป็นอีกทางหนึ่งทำให้ผมหาเงินเสริมเลี้ยงตัวเองครอบครัวแถมได้รู้จักราคาพระจริงๆขอบพระคุณครับอาจารย์พี่ฉลูไว้
เช่นกันครับอ้าว
ถ้าเอาซุ้มรัศมีออกวัดไร่ขิงเลย
อีกหนึ่งเหรียญของค่ำคืนนี้ ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้าง เหรียญแท้ๆนี่แทบไม่เห็นในวงการ นี่พี่ปีเตอร์บัคเกอร์บอกปู่จันทร์ศรีเทพ เหรียญที่แพงที่สุดของนครพนม
หลวงปู่จันทร์สี่เทพเป็นล้านอ่า
เป็นล้านต้องเป็นเหรียญกระไหลทอง
อ่า
จ่าทวีวงศิษย์เป็นคนขายไปล้านกว่า
อืมสี่เทพสี่เทพปู่จันทร์พี่แบงค์โบราณบอกสี่เทพเหรียญหายากหลักแสน ตัวจริงครับปู่จันทร์สี่เทพ
เหรียญในตำนาน
เหรียญหลักล้านพี่วิบูลย์สินทุนา โอ้โห
นี่เหรียญในตำนาน
ยอดนิยมตลอดกาล
ดูให้เป็นงานแกะบล็อกสด ดูผิวให้ตรงยุค และที่สำคัญ ข้างหลังมีเส้น รอยแกะบล็อกเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ย รู้เจาะทีเดียว แล้วดูดิกระดาษทรายขัดบล็อกดูเส้นคมไหม ตัดหยาบตรงยุค
น้องชายจอมพลส สฤษดิ์เป็นผู้สร้างพี่เลี้ยมอึ้ง
ครับ การที่จะได้เห็นเหรียญปู่จันทร์ศรีเทพ แท้แท้นี่ ต้องย้อนไปกี่สิบปี
ลำบากพี่นัทจอดรถอีกแล้ว เส้นพื้นเหรียญคมมากคลาสสิกโอ้โห
บอกว่าต้องย้อนหลังไปกี่ปีจึงจะ ได้เหรียญปู่จันทร์ศรีเทพไปคล้องคอนี่คืออันดับหนึ่งของนครพนม
อันดับหนึ่งนครพนมนะพี่อ่า
อาจารย์ฟั่นแพงๆไหมอาจารย์ฟั่นน่ะถูกกว่าปู่จันทร์เป็นศิษย์ปู่จันทร์ศรีเทพ
โอ้โห เหรียญยอดนิยมแบบนี้ไม่เจอที่อื่นนอกจากไลฟ์สดสันขวานอ่า ดูง่ายเข้าใจง่ายแท้ครับเหรียญนี้
โหแล้วแล้วมานี่คือสภาพแบบสวย ต้องเขียนใส่มือแล้ว
อันดับหนึ่งของนครพนมพี่เลี่ยมอึ้ง
แล้วที่สำคัญเหรียญเนี้ยสวย
โอ้โห
นี่ที่สำคัญคือเหรียญเนี้ยสวยเหรียญปู่จันทร์ศรีเทพเจอแต่สภาพสึกๆหมด
ศักดิ์สิทธิ์มากเหรียญนี้พี่เลี่ยมอึ้ง
ใช่
โอ้
นะฮะ คนที่ เขาเล่นเป็นน่ะ หรือนะเซียนตัวจริงๆน่ะ เหรียญนี้คือไม่มีใครขายนะ ถ้าจะตีราคาก็ตีราคาแบบไม่ขายตีราคาแจบจับต้องไม่ได้อะ
พี่เดช
แล้วเห็นไหมสวย
พี่เดชชัยบอกว่าแปดหมื่นขอกลับนครพนม
พี่ เอาง่ายๆนะแปดหมื่นอ่ะ พี่ซื้ออะไรมั่งเดี๋ยวนี้ปู่ทิมก็แปดหมื่นแล้ว
ใช่
หนุมานพระกวยก็เป็นแสนนะเหรียญพระกวยเดิมบางก็เป็นแสนนะ พระที่ซื้อเป็นแสนทุกวันเนี้ยนะ สมัยก่อนน่ะต้องยกมาเป็นเข่งอ่ะปู่จันทร์ศรีเทพยังไม่แลกด้วยเลย
ใช่ เหรียญกระไหลทองขายไปล้านกว่าลงหนังสือพิมพ์ครับ
ใช่
โอ้โห
คลาสสิกไหมปู่จันทร์ศรีเทพเหรียญรุ่นสองยังสี่ห้าหมื่นเลย
ประมูลครับอยากได้เหมือนกันพี่สุพจน์มานะสัง
โหแล้วสวยเหรียญนี้ไม่กล้าจับตัวเหรียญเลย
คนเก็บเหรียญเก่าห้ามพลาดอ่า
เนี่ยไม่ คนที่คุณอยู่วงการไหนกันแล้วแต่นะคุณรอว่าเมื่อไหร่จะมีแบบสุดยอดวงการผ่านมาให้คุณได้มีโอกาสคว้าควายไว้ ใช่ป่ะ นะเล่นสแตมเมื่อไหร่จะมีสแตมดวงที่เขาเล่นกันผ่านมาให้เราได้เก็บ คนที่เขายอมรับเขายอมรับคนมีของ แล้วนี่คือเหรียญในตำนานของนะวงการพระเครื่องเมืองไทยซึ่งไม่น่าจะเจอสวยแบบนี้ในตอนนี้
รอคำว่าเริ่มนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาที่ห้าหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
ผม ผมตัวแข็งทื่อเลยผมยิบเหรียญเนี้ยนี่เป็นเหรียญในฝันของผมอีกเหรียญหนึ่งเลยนะ
พี่พิจารณ์เมธบอกว่า โอ้โหสวยมากครับผมอยู่แถวอีสานยังไม่ค่อยได้เห็นเลยครับ
เราได้ยินแต่ชื่อปู่จันทร์ศรีเทพปู่จันทร์ศรีเทพปู่จันทร์เทพรุ่นแรกแต่เราไม่เจอเหรียญรุ่นสองเบอร์ตอนนี้เป็นแสนแล้วด้วย
มาที่เจ็ดหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่แปดหมื่นบาทแล้ว
และขนาดเหรียญรุ่นสามอะยังเหรียญหนึ่งนะหลายหลายพัน
สามแสนมีแน่เหรียญนี้
แล้วสวย
อยู่ที่แปดหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
โอ้นี่
มาที่แปดหมื่นบาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่ใช่แค่เป็นรุ่นแรกที่แท้แล้วสวยถ้าเก๊อะมันจะไม่ติดเส้นก๋วยเตี๋ยวข้างหลังนี่มันถอดไม่ติด
ถ้าเมืองอุบลต้องนึกถึงหลวงปู่รอดทุ่งสี่เมืองนครพนมต้องปู่จันทร์สี่เท
ใช่ อันที่เบอร์หนึ่งของนครพนม
โอ้โห อยู่ที่แปดหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้าย มาที่แปดหมื่นห้าพันบาทครับ
ใครที่ได้เหรียญนี้นะผมบอกเลยคือจะได้เหรียญนี้สภาพเนี้ยคุณต้องมีเครื่องย้อนเวลาไปสิบปีที่แล้ว
อืม อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทครับ มาที่แปดหมื่นห้าพันบาทแล้วลิราคาสุดท้าย
เนี่ย
อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทที่พี่วีนิธิครับราคาสุดท้ายครับ เคยเห็นเขาเช่ากันเกือบสามแสนนะอาจารย์ลมดำ อยู่ที่
โหแล้วนี้สวยมาก ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่อยู่ในไลน์แล้วทำให้ไลน์เนี่ยมีคุณค่า
อยู่ที่แปดหมื่นห้าพันบาทมาที่แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ไม่กล้าจับเหรียญเหรียญนี้ไม่มีราคากลางครับ
อยู่ที่แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่แปดหมื่นแปดพันบาทแล้วมาที่แปดหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่แปดหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายครับ โอ้โห อยู่ที่แปดหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้าย หน้าพระโหดจริงๆราคาสุดท้ายอยู่ที่แปดหมื่นแปดพันบาทครับมาที่แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทมาที่เก้าหมื่นหนึ่งร้อยมาที่เก้าหมื่นหนึ่งร้อยบาทครับราคาสุดท้าย
คุยไม่รู้เรื่อง
เหรียญหลักพระอีสานพิธีที่ใจบุญเลิศ
หลาย หลายหลายคนไม่รู้ราคา นะหลายหลายคนไม่รู้ราคา ขอบคุณทุกท่านที่ใส่ราคากันเข้ามานะครับหลายหลายคนไม่รู้ราคา เอาช่วยบอกราคากันหน่อยเพื่อนๆ
ปิดไปที่
เนี่ย
พี่ลิติลงเฟื่องนะครับ เก้าหมื่นหนึ่งร้อย บาท ในมือผมเดาว่าต้องมีสามแสน
โอ้โหนี่ นะฮะ ลาคุณค่าของเหรียญในตำนานของประเทศ คนที่เป็นเซียนเหรียญคนที่เป็นนักสะสมเหรียญเขาจะหาแต่ครอบครองเหรียญแบบนี้ เพราะแบบนี้หนึ่งแขวน ไปที่ไหน นะใครก็ ให้เกียรติเรา นะสองเก็บไว้เนี่ยเศรษฐีเมืองนครพนมเนี่ย นะพอเวลาเริ่มมีตังค์อยากจะได้อะไรก่อนปู่จันทร์ศรีเทพ
อืม
ไม่มีของ เลยต้องมาซื้อรุ่นหลังๆกัน
อืม หลายอธิบายไม่ถูกครับ ตังมีได้แต่ของแบบนี้
ใช่
มาก อ่า โอ้โห
นี่
พอเท้ายิ้มถ่ายรูปเสร็จยังครับ โอ้โห
นะ แคปหน้าจอกันไว้ เห็นป่ะคนที่อยู่ในนี้หลายร้อยคนคุยเรื่องเหรียญนี้ไม่ได้ เพราะอะไรสิบปีหลังไม่เคยใครได้เห็นแล้วจริงๆ นะวันนี้จงรู้ไว้เลยนะครับว่าเหรียญเนี้ย คือเหรียญนะที่แพง นะครับอันดับต้นๆของนะ เมืองอีสาน นี่ คือเหรียญที่แพงอันดับต้นๆของเมืองอีสาน โหนี่ นะดูลักษณะการตัดของพระปีสองพันห้าร้อยตัดหยาบ
ไลฟ์สดสันขวานได้เห็นของหายากและได้ความรู้ครับพี่พิชานเมธสอน
ผมไม่กล้าจับเหรียญจริงๆนะผมต้องใส่